เออมันหยิบเลน่ามาเลยนะ
กูก็ได้วะ
เออนั่นแหละดีมากเพื่อน อ๋อไม่ใช่อะไรเซนหรือ smoke ถ้า smoke หรือ smoke ให้ถ้าจะเล่นเซนเดี๋ยวกูเซนถ้าเออเฮียอะไรก็ช่างอ่ะ
ไม่ได้ ตอนนี้กูเลือกตัวไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันปิง
มึ <laughs> งก็เล่นบิมไปเฮีย
กูกดเลือกไป Cypher ตอนเนี้ยแต่ว่ามัน
ไม่มึงเลือกบิมอยู่
ได้บีมแน่เลย
กูอะไซเฟอร์
เออ
กู
อ่ามันดอทโอเค
มันไม่ได้ดอทมันเข้ามาแล้ว
เอาจริง
จริง
แล้วจอกูดำ กูไม่ธรรมดา
เดี๋ยว กูแม่งไม่ธรรมดา ไกด์ช็อกดัดไปช็อกเพื่อนไปช็อกเพื่อนไปช็อกเพื่อนไปไกด์มันจะหามามึงช็อกเพื่อนเลย เอาเดี๋ยวดิ
เริ่มดีแล้ว
อ้าย
โอ้ยเปิดไปอย่างยืนเลย
โอ้
Defenders win.
ไอ้เพื่อนกูอะ
อ้อมไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
กูลงมากเลยอะ
ใช่กูปล่อย power
กูแม่นอยู่
โอ้กูเห็นโอเมนวาไปนะกูเห็นหัวโผล่มันก็หายไปเลยอะกูงงเลยไอ้กูทำไอ้สัตว์มันหายไปไหนวะเย็ดแม่
มีใครเล่นออฟเป็นไหมครับ
มีใครเล่นออฟเป็นไหมครับเขาบอกอ่ะ
ผมครับผมผมผมโคตรเก่งเลย
ก่อนเนี่ย
มันก็เคยเล่นด้วยเหรอกูเคยแตะนะ
ผม
ผมว่า
โคตรเก่ง
มันไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยมังกรอะล็อกไปเพื่อน เออมาดิมาดิมาดิแม่เย็ด
ถึงขนาดที่เพื่อนกูโคตรเก่ง
เออสวยเป๊ป
เฮ้ยเอาดิ
เป๊ปหน้ามึงน่ารักเออ
คุณอ่ะเหมือนกูเคยได้ยินอยู่นะไหน โหตัดเล็บพี่ทำไมพี่ตัดเล็บบ่อยจังวะ
เราสอดในงู
เคยลองตัดใจแล้วมันยาก
ราคา
โอ้ยเหี้ย What มึงดูความน่าหีของปืนดิ
เดี๋ยวเซ็กตื่นมากินข้าวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เจนไซไม่ได้ไม่รู้
เฮ้ยเฮียไอ้เฮีย เฮ้ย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 
เป็นบีสองว่ะ
เฮ้ยมันหันมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เปรมกูอยากช่วยมึงด้วย
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยิงเหี้ยอะไรอ่ะ
Play.
เฮ้ย What เฮ้ยมันตันไอ้เหี้ย